มาอีกแล้วแม่ครัวหัวป่า
ครัวหัวปลาแม่ครัวตาหวาน
<laughs> ได้อีหยังมาตอนอีกแล้ว
อันนี้คืออัวเนื้อปลาตองนะคะ จะอัวใส่ดอกแคนาค่ะ
อืม
เอาเนื้อปลาไปปรุงรส
อืม
แล้วไปยำยำใส่ปรุงรสแล้วก็
อืมตัวนี้คล้ายๆว่า
ใส่ข้าวเบื่อน้ำนี่เนี่ย อืม
ทำไมคือบ่เฮ็ดเป็นหมกบ่อันนี้ อันนี้มันมันมันคือเอิ้นเป็นอัวบ่เข้าใจ
เอาเฮากะมก
อ๋อคล้ายๆยัดอัวจั่งซี้บ่อ๋อ
ไม่รู้ เออยัดใส่อัวแต่เฮาบ่ห่อใส่ใบตองไงยายเฮาเอาดอกแค่มันห่อ
อื ม
แล้วก็โรยหน้าด้วยใบ
เอาคือเฮ็ดเป็น
อันนั้น
อืมพี่น้องเอ้ยผู้ใดเคยกิน
เอากระของกินโบราณเพิ่นกับพระเฮ็ดจังซี่เพิ่นเออ
มา มันแซ่บ
เพิ่นก็เฮ็ดเอาเอาเฮาก็เอาเนื้อปลาไปปรุงใส่ข้าวเบื่อเอาขืยำยำยำ
อ ม พี่น้องเบิ่ง
คือซุมื้อนี้เขาเจ้าก็สิบ่ใส่ข้าวเบื่อมาเขาเจ้าก็สิดัดแป้งใส่แป้งมันแป้งอันนั้นแต่เนื้อปลามันเหนียวนี่เนื้อปลาที่เราทำลาบวันนั้นแหละเหลือจากทำลาบใช่ไหมเราก็มาทำอันนี้เมนูนี้
อื ม อืม อืมจ้ะ
คือไปเจอดอกแคพอดี
โอ
คนแก่เขามาขายยี่สิบบาทถุงเบ้อเริ่มเทิ่มเลย
้ อืม โอ้ขอบคุณมากมาก
เอาไปมัดขายไม่มีใครซื้อ เราก็เอามาทำอั่วเลยคือ
นี่สุดยอดค่ะ เมนูใหม่อีกแล
มันก็จะได้กินปี้ละครั้งละเพราะว่าดอกแค่มันก็ออกปีหนึ่งบ่ถึงเดือน
ว อืม ปีปีหนึ่งมีครั้งปีละครั้ง
<laughs> ปีละครั้งเอง ใช่
แซ่บแซ่บแซ่บ
พอดีมันมีเนื้อปลาไง เราก็คิดถึงเมนูนี้
อื ม ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปเกียร์สตอให้ก่อน
<laughs>